สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่พิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของการเตรียมตัวเดินทางไปตุรกี และรวมถึง การใช้ชีวิตในตุรกีด้วยนะคะ สำหรับการใช้ชีวิตตุรกีเนี่ยคือพี่พิมพ์หมายถึงเป็นการใช้ชีวิตชั่วคราวในการไปในครั้งนั้นๆเนาะเพราะเกิดใช้ชีวิตถาวรเนี่ยพี่พิมพ์ก็ไม่เคยไงพี่พิมพ์ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไง เราจะเริ่มจากการเตรียมตัวก่อน ก่อนอื่นนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่ว่าการไปประเทศตุรกีตอนนี้คือไม่ต้องขอวีซ่าแล้วนะคะ เราก็จะต้องเตรียมพาสปอร์ตให้เรียบร้อย พาสปอร์ตคือจะต้องเหลือการใช้งานอย่างน้อยรู้สึกจะเป็น 3 เดือน ถ้าผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเหลือให้เยอะเข้าไว้จะได้ป้องกันความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินที่เราจะต้อง เตรียมไปเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะไปเมืองไหน โดยที่สนามบินหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่อาตาเติร์กที่อิสตันบูลนะคะ เป็นสนามบินใหญ่ ส่วนจะต่อไปเมืองไหนก็คือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตั๋วเครื่องบินนะคะ หาได้จากตามเว็บไซต์และเอเจนซี่ต่างๆนะคะ ราคาจะอยู่เริ่มต้นที่ 28,000 ขึ้นไปแล้วแต่ช่วงฤดูกาลที่เราจะไปด้วย เพราะฉะนั้นการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ย จองก่อนล่วงหน้าหลายๆเดือนเนี่ย จึงเป็นผลดี ถ้าไปหน้าหนาวจองหน้าร้อน ถูกไหม <laughs> มันก็จะแบบได้ราคาที่ soft ลง ถ้าจะเป็นบินตรงเป็น 10 ชั่วโมงเนี่ยก็คือบินตรงเลย 10 ชั่วโมงก็จะเป็นสายการบินเดียวเลยคือ Turkish Airlines นะคะ ตั๋วเครื่องบินอยู่มา 30,000 ถึง 40,000 แล้วแต่ช่วงฤดูกาลอย่างที่บอก แต่ถ้าเกิดเป็นไปต่อเครื่องก็จะมีหลายหลายสายการบิน อย่างที่พี่พิมพ์ชอบไป พี่พิมพ์จะชอบไปเป็นของ Malaysia Airlines เนื่องจากว่าเป็นสายการบินของเอเชียด้วยกัน เพราะฉะนั้น ความใกล้เคียงในวัฒนธรรมวิธีการพูดกันจาคือเหมือนเข้าใจกันไงไม่มีมาแบบว่ากระโชกห้างแล้วพี่พิมพ์ประทับใจในการบริการของเขา ดูแลใจใส่ดี แต่บางคนอาจจะแบบเฮ้ย ไม่เอาอะเดี๋ยวเครื่องบินตกขึ้นมาหนูตาย คือถ้าเครื่องบินจะตกนะ นั่งสายการบินไหนคือมันก็ตกไงเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดวงในตอนนั้นๆมากกว่าว่าดวงจะซวยแค่ไหนจะเครื่องบินตกหรือไม่ เพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลมัน สิ่งที่พี่พิมพ์กำลังจะบอกคือมันไม่มีกัปตันเครื่องบินคนไหนเนาะที่จะ ขับให้เครื่องบินตกไปซะทุกครั้งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอย่าตัดสินจากการตกหรือเครื่องบินตกครั้งหรือสองครั้งเนาะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่พิมพ์จะให้ทุกคนนั่งสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ตลอดใช่ไหม คือมันเป็นแค่คำแนะนำจากประสบการณ์ที่พี่พิมพ์เคยนั่งสายการบิน Turkish Airlines พี่พิมพ์ก็นั่งมาแล้ว เขาก็คือหรูหราระดับเป็น ในระดับของเขานั่นแหละก็คือคุ้มราคาของเขาที่จะเก็บเราไป 30,000 เกือบ 40,000 นั่นแหละนะ หรือบางทริปก็คือ 40,000 กว่า แล้วคราวนี้เมื่อเราเตรียม ตั๋วเครื่องบินแล้วใช่ไหมทำการจองแล้วถ้าเกิดทำ ถ้าทำการจองจากเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะให้เป็น e-ticket มา เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปขึ้นเป็นตั๋วเครื่องบินที่สนามบินนะคะ แล้วก็รับตัว boarding pass มา แล้วก็ การเตรียมของเนี่ย ก็คือเตรียมกระเป๋าเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ไปในช่วงหน้าหนาวเนาะก็เตรียมเสื้อผ้าไปแบบ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้อะ คือไปซักเอาที่นู่นบ้างก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดกลัวมันจะลำบากก็คือก็ลองศึกษาวิธีการเตรียมเสื้อผ้าพับเสื้อผ้าแบบ ใส่ยังไงให้มันได้เยอะที่สุดแล้วแบบรักษาน้ำหนักเอาไว้ตามที่แต่ละสายการบินกำหนด ส่วนใหญ่ก็ประมาณ20 25 โลแล้วแต่นะคะ แล้วแต่สายการบินนั้นๆ ส่วนที่แบบสามารถติดตัวขึ้นไปได้ก็จะเป็นกระเป๋าหิ้วเป้อะไรพวกนี้ ก็คืออย่าพกของที่มันเป็นของเหลวที่น้ำหนักเกินอะไร100มิล เขาเรียกว่าบรรจุหรือน้ำหนักบรรจุสิ100มิลใช่ไหมอย่าพกขึ้นไป แล้วก็ สิ่งที่ควรจะพกในกระเป๋าเล็กๆของเรานะคะและเป็นผู้หญิงก็คือควรจะมีทิชชู่ผ้าเปียก พวกนี้เอาไว้แบบ เช็ดทำความสะอาด บางทีเรา อาจจะไม่รู้ว่าจะขอจากพนักงานบนเครื่องบินยังไง แล้วก็มียา แบบเขาเรียกอะไร ยาประจำตัวหรือยาดม ยาแก้เมาเรือเมารถอะไรอย่างเงี้ย เมาเรือสิ เมาเครื่องบินสิ เราไปเครื่องบินเนาะ จะเมาเรือเมารถได้ยังไง คือเมาเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนเป็นช่วงที่มันเทคขึ้นไปมันอาจจะบึกๆบ้างอะไรเงี้ย อาจจะรู้สึกเวียนหัวไม่สบายตัว แล้วก็ ให้อัดเพลงลงในมือถือเยอะๆ อัดหนังอัดเพลงอะไรลงมือถือเยอะๆ หรือแท็บเล็ต iPad อะไรของเราเนี่ย เพราะว่าเราอยู่บนเครื่องบินนานเป็น10 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น มันจะมีความเบื่อ ถามว่าบนเครื่องบินมีหนังให้ดูไหม ในบนเครื่องบินมีหนังให้ดูค่ะ แต่ ภาษาอังกฤษอะบางทีแบบมันไม่เก็ตทุกคำพูดนะ เราอาจจะเก่งภาษาอังกฤษเราก็ฟังดูแต่มันก็น่าเบื่อ ไม่เหมือนดูหนังไทยของเรา มันตื่นเต้นตลอดเวลาไง แล้วก็เตรียมเพลงไปฟังแก้เบื่อ แล้วก็การจองตั๋วเครื่องบิน ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยไปและอยากจะเห็นวิว ก็ให้แนะนำให้เลือกเป็นแบบ2ที่นั่ง และอยู่ติดริมหน้าต่าง นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสกับการที่จะต้องเห็นวิวพวกนี้ ก็แนะนำให้เลือกแบบแถวกลางที่เป็น4ที่นั่ง เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยจองกัน มันก็จะเหลือที่นั่ง แล้วก็จะมีที่ไว้วางของของเราเนาะ แล้วเผลอเราก็จะได้นอนไป 10 ชั่วโมงคือนอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มีเครื่องสำอางเล็กน้อยๆติดไว้ในกระเป๋านะคะ น้ำแร่อันเล็กๆเบาๆฉีดแบบให้หน้าตาสดชื่นนิดนึง แล้วก็แบบเมคอัพก่อนลงจากเครื่องไป จะได้รู้สึกว่าหน้าตาเราไม่น่าเกลียดจนเกินไป อะไรอีกดีล่ะ แล้วก็สิ่งที่ พี่พิมพ์แนะนำให้นำไปอย่างนึงก็คือ ผ้าเขาเรียกอะไรมันเป็นผ้าคลุมเล็กๆอะ ผ้าคลุมเพราะว่าที่นั่นนะคะเป็นศาสนาอิสลามเวลาที่เราเดินทางไป เที่ยวที่ตุรกีอ่ะสิ่งที่เราเห็นเยอะสุดเนี่ยคือมัสยิดหรือที่เขาเรียกกันว่าจามินะคะ เยอะมากวิธีการเข้าชมก็เหมือนกับเวลาเราไปเข้าเที่ยววัดพระแก้วคือเราต้องสวมผ้าถุงใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาให้เราคลุมศีรษะ คือไม่ต้องคลุมเป๊ะแบบสาวอิสลามเลยคือแบบคลุมศีรษะให้เข้าไปเยี่ยมชมข้างในเป็นการให้เกียรติสถานที่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีก็ซื้อที่นู่นราคาต่ำสุดที่เคยซื้อคือ5 ลีรา5 ลีราคูณ20ประมาณเท่าไหร่100เตรียมที่นี่ไปดีกว่าค่ะอย่างนั้นถ้ามันจะ100นะก็เตรียมไปดีกว่าแต่ที่นู่นก็คือค่าผ้าเขาจะสวยๆลายก็จะเก๋ๆเนาะ แล้วหลังจากที่เราเตรียมเสื้อผ้าการเตรียมเสื้อผ้านะคะก็ต้องดูว่าไปฤดูไหนถ้าไปฤดูร้อนก็เตรียม เสื้อผ้าชิลๆไปแต่ไม่ต้องเตรียมขาสั้นไปนะคะขาสั้นคือใส่แบบอยู่ในบ้านคือไม่ใช่สั้นแบบโอ้ยสั้นเลยขนาดนั้นเหมือนเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะก็คือเป็นการเตรียม อะไรที่ใส่สบายเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดรองเท้าผ้าใบเพราะว่าที่นู่นจะเดินทางเดินสูงขึ้นเรื่อยๆทางมันชันขึ้นเรื่อยๆเวลาเดินทางแต่ละที่อ่ะ คือบ้านอยู่มันเป็นแบบเป็นฮิลขึ้นไปคือ มันเนินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรองเท้าผ้าใบเป็นสิ่งที่แนะนำส้นสูงใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่เมื่อยนะเดินอะไรบ่อยๆก็เมื่อยเหมือนกันเพราะเราไม่ชินกับการที่จะต้องใส่รองเท้าแบบนั้นเหมือนคนที่นู่น แล้วถ้าไปหน้าหนาวก็คือเสื้อหนาๆเตรียมไปสักหนึ่งชุด ก็เตรียมไปสักหนึ่งชุดรองเท้าบูทหรือรองเท้าที่ใส่ เวลาช่วงที่เจอหิมะมันจะได้ไม่แบบไม่ลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วในส่วนการเดินทางอย่าลืมดูพาสปอร์ตอย่างที่บอกไปคือเหลืออย่างน้อยก็ต้อง6เดือนนะคะเพื่อที่ว่าจะไม่มีปัญหาแล้วอย่างนี้ โดยส่วนใหญ่ ไม่ใช่แต่ มีน้อยมากที่ทางตม.ของแต่ละประเทศนั้นๆเนี่ยคือจะไม่ให้เข้าเนื่องจากเรามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยเขาก็จะขอดูหลักฐานส่วนตัวเราเช่น เขาเรียกอะไร หลักฐานทางการเงินดู book bank เราดูหนังสือรับรองการทำงานของเราอะไรเงี้ยคือถามว่าตรวจทุกครั้งไหมไม่ตรวจทุกครั้งนะคะถ้าเราไม่ได้น่าสงสัยแต่เตรียมติดไปด้วยก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะกระดาษแค่แผ่น2แผ่นเท่านั้นเอง ส่วนการจองโรงแรมมีคนถามว่าถ้า ต้องมีใบจองโรงแรมไหมคะ ใบจองโรงแรมไม่มี เราก็สามารถบอกเขาได้ว่าเดี๋ยวเรามาพบแฟนเพราะนั้นเราไม่มีใบจองโรงแรมเพราะ เรามาพบคนนี้คนนี้เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่พี่พิมพ์แนะนำให้มีไว้นั่นคือรูปถ่ายนะคะรูปถ่ายของคนที่เราจะไปพบพร้อมรายละเอียดของเขานะคะ เขียนมาด้านหลังเลยเบอร์โทรศัพท์นะคะที่อยู่หมายเลขบัตร ID ของเขาเพื่อที่มีปัญหาขึ้นมาได้ยื่นรูปนี้ให้เขาดูพร้อมกับข้อมูลของคนคนนั้นนะคะ ก็จะช่วย ลดความน่าสงสัยลงเพราะฉะนั้นก็เตรียมติดไว้และอีกอย่างหนึ่งที่พี่พิมพ์แนะนำให้มีนะคะ นั่นก็คือ สมุดโน้ตพร้อมปากกา จดทุกอย่างที่จำเป็นลงไปในนั้นนะคะ แล้วก็เอาไว้จดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอในนั้นไม่ว่าเป็นคำศัพท์ไม่ว่าจะเป็น เพราะบางทีการพูดของเราสำเนียงไม่เข้าใจ แต่เราอาจจะเขียนดีไงเราก็เขียนใส่สมุดแล้วให้เขาอ่าน มันก็จะโอเคขึ้น เอาแล้วหลังจากที่เราเตรียมเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินพาสปอร์ตหลักฐานการเดินทางเสร็จ คราวนี้ก็เรื่องของการเงิน เตรียมเงินนะคะ ถามว่าเตรียมมาเท่าไหร่ถึงจะพอ ถามว่าไปอยู่กี่วัน ที่นู่นนะคะ ของไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูก เมื่อตีเป็นเงินไทยแล้วนะ ก็ ไปอยู่นานแค่ไหน ก็เตรียมเงินเผื่อเอาไว้ ถ้าเกิดไม่ได้ไปเที่ยวส่วนตัวคนเดียวเงี้ย ก็ไม่ต้องเตรียมไปเยอะหรอก เพราะว่ากินอยู่กับเขานั่นแหละ อย่าไปซื้อเองเลย นอกจากของฝาก ของฝากก็ไม่ได้แพงนะ ที่ตลาดเขาก็จะมีแบบขายเหมือนขายเป็นเหมือนถังสำเพ็งอะอะไรที่มันเยอะๆ ขายแบบเยอะๆ ก็จะมี ซื้อแบบนั้นมาฝากก็ได้ ไม่จำเป็นต้องขนมาฝากให้เยอะแยะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ผ่านตม.ไม่ผ่านศุลกากรขึ้นมาจะเป็นปัญหา มาซื้อเอาตรงดิวตี้ฟรีก่อนออกมาก็ได้ จะได้ไม่ยุ่งยากเนาะ ข้าวของคล้ายๆเราแหละ ที่จุดเด่นเขาก็จะเป็น Turkish Delight ก็คือเป็นขนม แล้วก็จะเป็นผ้าพันคอ เป็น Evil Eye พวกนี้ราคาไม่สูงมากนะคะ สามารถหาซื้อหาโทษกับหาซื้อและจับจองได้ เอามาฝากได้ เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่ต้องเตรียมไปเยอะ เงินเมื่อเตรียมไปเสร็จเมื่อถึงสุวรรณภูมินะคะ ให้แลกเป็นดอลลาร์ที่นั่นก่อน หรือยูโรก็ได้ แลกเก็บเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปต่อเครื่องเนี่ย มันสามารถใช้ในสนามบินนั้นๆได้นะคะ เพราะเป็นเงินที่เป็นสากล เสร็จแล้วพอมาถึงสนามบินที่ตุรกีเนี่ย ให้แลกเป็นดอลลาร์หรือให้แลกเป็นเงินลีราเนี่ย สักเล็กน้อยไว้ใช้ระหว่างทางที่มีการเดินทาง แต่อย่าแลกหมดเนื่องจากว่าที่สนามบินตุรกีเนี่ยชาร์จค่าแลกเงินเนี่ยแพงมากมากเนาะ แล้ววันหลังพอเราไปถึงที่ตุรกีเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้นเราอาจจะไปแลกที่ตลาด เมื่อแลกที่ตลาดเนี่ย เราจะได้ rate ที่เสียค่าชาร์จนั้นน้อยลง อันนี้เชื่อพี่พิมพ์พี่พิมพ์โดนไปแล้ว คือได้ rate ผิดกันเลยนะ ค่าเงินขึ้นลงตามตลาดโลกปกติเลย แลกได้ที่ตลาดนะคะ แต่ที่ตลาดจะชาร์จถูกกว่า สนามบินชาร์จแพงมาก แล้วก็แต่ว่าไม่ต้องเอาไปแลกหมดนะคะ คือแลกที่สนามบินนิดหน่อย ไปตลาดก็แลกเก็บไว้นิดหน่อยไปซื้อของฝาก เอาไว้ดอลลาร์เนี่ยเก็บเอาไว้ เมื่อวันที่เรากลับประเทศไทยเราก็จะแลกเป็นเงินไทยได้อีกเนาะ ค่าเงินจะได้ไม่ตกไม่เปลี่ยนแปลงมาก แต่ถ้าวันนั้นเงินขึ้นก็แลกได้เอาเก็บไว้ใช้ได้นะ แล้วก็หลังจากเตรียมเรื่องเงินเสร็จ ก็ควรจะดู คราวนี้เราก็จะมาดูว่าเมื่อเราไปถึงตุรกีแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องรู้บ้าง เมื่อถึงตุรกีเสร็จพอลงจากเครื่องปุ๊บนะ เขาก็จะมี ช่องทางให้เราเดินไปเพื่อไปจุดตรวจคนเข้าเมืองถูกไหมคะ จะทำยังไงถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ่านภาษาตุรกีไม่ออก ให้พยายามดูง่ายๆ ถ้าพวกหัวทองหัวน้ำตาลเป็นหน้าแขกๆมันเดินไปแถวเดียวกัน นั่นคือของตุรกี แต่ถ้ามีคนเอเชียผสม คนนู้นคนนี้ผสมอยู่ในแถว นั่นคือเขาให้สำหรับคนที่ เป็นชาวต่างชาตินะคะ ให้เข้าแถวนั้นตามเข้าไปให้เข้าแถวนั้น แต่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าทริปที่ไปตุรกีคนไทยเยอะทุกรอบนะคะ เพราะว่าเป็น ประเทศที่มันน่าเที่ยวเนาะเขาก็ไปกันบ่อยๆ เราก็จะเจอคนไทยที่นั่นเยอะ แล้วก็ พอถึงนั้นเสร็จแล้วเขาก็อาจจะสอบถามนิดหน่อย แล้วก็ตอบคำถามไปเขาจะ สำเนียงเขาก็เป็นสำเนียงอังกฤษแบบ ตุรกีอะแล้วก็ ฟังไม่ยากเท่าไหร่เนาะค่อยๆฟังไป เสร็จแล้วก็มีการตรวจอะไรเรียบร้อยตรวจข้าวของตรวจกระเป๋าสแกนเสร็จปุ๊บก็เข้าไปด้านในแล้วเขาก็จะมีใบที่บอกว่ากระเป๋าเราเนี่ยอยู่ในเกตที่เท่าไหร่เราก็จะไปดูแล้วก็รอกระเป๋าของเรามา พอได้กระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ออกตามทางไปนะคะ ออกตรงไหนมีทางบอกค่ะ นะคะ มีทางบอกอยู่นะคะ ว่าจะเป็นทางที่ออก ทางออกเนี่ยเดินตามเข้าไปออกก็จะมีเหมือนที่บ้านเราคือจะมี เขาเรียกอะไรนะจอคอยดูว่ามีใครออกมาจากสนามบินบ้างอะไรคนที่มารับเราเขาก็จะเห็นเขาก็จะมารอรับ แต่ถ้าคนที่ต่อเครื่องก็คือต้องไปอีกที่หนึ่งเพื่อรอต่อเครื่อง อันนี้คือคงต้องศึกษาก่อนไปว่าต้องต่อเครื่องที่เกตไหนไปรอตรงไหนเนาะสำหรับคนที่ลงอิสตันบูลเลยคือง่ายๆ คือออกมาจากสนามบินปุ๊บก็จะมีรถไฟใต้ดินเหมือนของที่สนามบินบ้านเราอย่างนั้นเลย ก็คือมีคนไปด้วยก็คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล แต่ถ้าไปคนเดียวศึกษานิดนึง ว่าจะต้องต่อเครื่องยังไงนะคะ แล้วก็ พอไปถึงตุรกีสิ่งที่เราต้องรู้คือคนประเทศนี้เป็นคนอิสลาม เมื่อเราไปถึงที่นั่นก็ควรจะทำตัวให้เข้ากับสถานที่หนึ่งจะมาร้องงอแงอยากกินหมูจังเลยอยู่ดีอยากกินหมูทอด ของที่เตรียมมาคือมาม่าหมูสับอย่างเงี้ย ไม่โอเคนะ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ เอาซองทิ้ง เพราะพี่พิมพ์ก็ทำคือเอาซองมาม่าทิ้งไปเลยขยำขยี้ทำลายหลักฐานไป อย่าให้มันไปหลุดอยู่ที่ไหนว่าเป็นมาม่าหมูสับ เขาจะรังเกียจได้ เขาจะหาว่าไม่ให้เกียรติศาสนาเขานะ แล้วก็ ที่นั่นมีห้างที่มีอาหารเอเชียขาย ไม่ว่าจะเป็นเมโทรหรือคาฟูสามารถเข้าไปค้นหาอาหารไทยที่นั่น ที่เจอเยอะสุดน่าจะเป็นพันท้ายนรสิงห์ ที่มีขายทุกอย่างตามห้างคือเจอเลย ที่นั่นเจอที่นั่นนะคะ ไม่ต้องขนอาหารไปก็ได้สำหรับคนที่กังวลว่าจะไปถึงน่าจะกินอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นการสร้างน้ำหนักให้กระเป๋าเราซะมากกว่า เตรียมได้อย่างมากก็ แนะนำให้เตรียมเป็นพวกคนอผงอะ เราไปหาอุปกรณ์ที่นู่นไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นเนื้อเป็นไก่ เอาไปหมักกินทอดกินที่นู่นก็ได้ ถ้าเกิดไม่สะดวกใจที่จะกินอาหารตุรกีนะคะ เนื่องจากรสชาติมันต่าง ที่นั่นมี KFC แต่กินไก่ทุกวันคงไม่ไหว <laughs> กิน KFC แล้วพนักงานขายภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง เท่าที่เจอมาคือไม่แข็งแรง แล้วเราเองภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้น ก็คือ อย่าลืมหัดภาษาตุรกีไม่ว่าจะเป็นการนับเลขการสอบถามเส้นทางอะไรไปบ้างนะคะ หรือจะพกเป็นวิดีโอ หรือเป็นสมุดอย่างที่พี่พิมพ์เคยบอกว่าให้พกสมุดไปด้วย เปิดเขาอ่านเลยอยากรู้ประโยคเนี้ยช่วยตอบหน่อยเท่านั้นเองอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องพกสมุดปากกาไปด้วยนะคะ เพื่อเอาไปใช้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อไปนั่นก็คืออย่างที่บอกคือเข้าไปมัสยิดต่างๆนะคะ อย่าลืมคลุมผมด้วยสำหรับผู้หญิงเรานะคะ แล้วก็ ไปที่นู่น ผมดำๆผมแดงๆตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ผิดจากเขาพวกเหมาเป็นคนญี่ปุ่นหมด คนก็อาจจะมองเราแล้วเจ๊ปองเจ๊ปองอะไรเงี้ยคือเจ๊ปองบ้านแกสิฉันน่ะไทยแลนด์หรือยื่มอย่าฉันมาจากประเทศไทย <laughs> ก็คือคนเขาก็จะ เอะอะก็เป็นคนญี่ปุ่นไงก็จะแบบได้รับความสนใจมีการมองชี้ไม้ชี้มือเหมือนตอนที่พี่พิมพ์ไปก็คือมีพวกแบบสาวๆเด็กๆมาขอถ่ายรูปคู่ด้วยประมาณว่าเฮ้ยฉันน่าจะดังกว่าซูเปอร์สตาร์ที่นี่นะมีคนมารุมขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเขาเขามองคนเอเชียส่วนใหญ่คือคนญี่ปุ่นนะเพราะนั้นไม่ต้องตกใจ บอกเขาไปว่าไม่ใช่ฉันคนไทยอย่าไทยแลนด์ลี่ยืมอย่าฉันมาจากประเทศไทยนะ สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางไปประเทศตุรกีนะคะ นั่นคือความมั่นใจในตัวเอง อย่าไปทำหน้าทางมีพิรุธน่าสงสัยอย่าตะกุกตะกักคือ ต่างทุกคนเข้าใจว่าเราไม่ใช่คนตุรกีเพราะนั้นภาษาของเราจะแตกต่างกันอย่างแน่นอน เขา จะพยายามเข้ามาพูดกับเรานะคะ คนตุรกีจริงๆแล้วเป็นคนน่ารักนะคะ พูดจา น่ารักเสียงดังนิดหน่อย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้า เด็กผู้ชายที่เขามีอายุมากขึ้นแล้วเขาก็จะแยกบ้าน อยู่นะคะ แต่ไม่ได้ใช่ทุกครอบครัว คนที่ยังไม่มีงานทำก็ยังอยู่กับพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความเกรงใจเขา แล้วก็ ใส่ใจในศาสนาของเขา อันนี้พี่พิมพ์ย้ำมาก เพราะว่าเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่แบบมันเปราะบางอะ พี่พิมพ์เคยเห็นแบบคนที่มีแฟนเป็นอิสลามอะแต่ชอบโพสต์รูปอาหารที่ทำด้วยหมู กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยหมูก็แท็กไปให้แฟนมั่งขึ้น Facebook ขึ้น Instagram เงี้ย โดยที่ไม่ได้ให้ความเกรงใจเลยไม่ได้มีมารยาทเขาเรียกไม่มีมารยาทว่าคุณมีแฟนเป็นคนอิสลามนะ แต่คุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณควรทำคืออะไร ชอบกินหมูก็เก็บไว้ในใจ ไม่เห็นจะต้องแบบโพสต์ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะอย่าลืมว่าทุกวันนี้เรามีสงครามเพราะเรื่องศาสนาก็ด้วยนะคะ ที่มันเป็นจุดเปราะบางจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรักษามารยาทในเรื่องพวกนี้ และอย่าลืมเอามารยาทของไทยเราเนี่ยไปให้เขาดูด้วยว่าเขาได้ชมว่าตายแล้วมีสะใภ้เป็นคนไทยนี่น่ารักจริงๆเลย ชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปตุรกีละ เอาไว้คราวหน้าถ้านึกอะไรออกแล้วจะมาพูดอีก นะคะ แล้วอย่าลืมศึกษาภาษาตุรกีเพิ่มเติมนะคะ เวลาไปที่นู่นจะได้ไม่อะไรนะ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่แป้ว ไม่ตื่นเต้น หรือจะทำวิดีโอที่เกี่ยวกับ ภาษาตุรกีเนี่ยให้เป็นออฟไลน์ก็ได้นะคะ เอาไว้ดูตอนไม่มีเน็ต อ๋อ พูดถึงเนี่ยนึกออกได้ละ โทรศัพท์มือถือที่นู่นนะคะ ของประเทศไทยถ้าไม่ได้เปิดโรมมิ่งไว้ใช้ไม่ได้นะ คือใช้ได้ครั้งหลัง ครั้งแบบ ที่แบบใช้ได้เลย คือตอนนั้นเครื่องบินลงถึงตุรกีปุ๊บ โทรบอกแม่ได้ทีเดียวนะจากนั้นใช้ไม่ได้เลย ก็ใช้แล้วซิมของตุรกีก็ไม่ใช่ว่านึกอยู่ๆคุณจะไปซื้อมาก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ได้เปิดเอาไว้นะคะโรมมิ่งแต่ใช้โรมมิ่งก็คือนาทีหนึ่ง200-300 บาทนะ ก่อนไปศึกษาดูให้ดีอย่าเผลอไปใช้จนแบบไม่ได้คิดไม่ให้กลับมาถึงปุ๊บ เฮ้ยค่าโทรศัพท์แพงกว่าค่าเครื่องบินอีกอะไรเงี้ย โอเคฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ